ผู้ชมครับในยุคนี้นะครับศาสตร์พยากรณ์ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของมูเตลูต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสอินเทรนด์มากแล้วก็ได้รับความนิยมด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวทุกวันนี้นะครับพัฒนาไปเป็นอาชีพแล้วด้วยนะซึ่งสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับถึงเข้ากับคอนเซ็ปต์ของเรานะครับกับพารู้พารวยนะครับวันนี้นะครับอยู่กับอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ต้องบอกว่าในเรื่องของการพยากรณ์เนี่ยผมเองเป็นคนที่เมื่อจะเข้ามาสู่ในอาชีพเนี่ยผมก็ศึกษาค้นคว้าทิศทางการทำตลาดนะ <laughs> ปรากฏว่าผมไปดูข้อมูลของศูนย์วิจัยกสิกรไทยเมื่อปี 2550 ตลาดหมอดูในเมืองไทยสร้างมูลค่า ในปีนั้นนะครับ 4,000 กว่าล้านบาท ทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
ซึ่ง 4,000 กว่าล้านบาทเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยปี 2563 มูลค่าการตลาดในเรื่องความเชื่อและหมอดูเนี่ยทะลุไปเกือบหมื่นล้าน ฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังคิดทำอยู่ก็คือว่าผมก็พยายามจะทำยังไงให้คนไทยสนใจในเรื่องของการประกอบอาชีพจากการดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณ
ครับซึ่งไม่ใช่แค่งานอดิเรกแต่เป็นอาชีพได้จริงๆเลย
โอ้โหต้องบอกว่าปัจจุบันนี้15 ปีเราสร้างบุคลากรที่มีอาชีพด้วยไพ่พรหมญาณเนี่ยมีรายได้ตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเกิน 3,000 คน นะครับ
อย่างที่คุยกันแล้วนะครับว่าตอนนี้มีการสอนด้วยอาจารย์ครับสอนมากี่ปีแล้วแล้วก็สอนยังไงบ้างครับ
คือเริ่มตั้งแต่การพิมพ์หนังสือครั้งแรกปี 2550 เนี่ยมันก็มีกระแสคนที่อยากจะเรียนเป็นอาชีพสำหรับการเป็นนักพยากรณ์นะครับถือว่าเป็นศาสตร์ที่เกิดขึ้นใหม่ก็ตั้งแต่ปี 2550 จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ 15 ปีเต็มในการเผยแพร่ศาสตร์นี้
ครับ
ปัจจุบันกระแสที่มันเกิดขึ้นคือชาวต่างประเทศบินมาเรียนแล้วก็บินเรียนออนไลน์กันเยอะมากขึ้นนะ
ครับคุณสมบัติของการเป็นนักพยากรณ์ต้องมีอะไรบ้างครับอาจารย์
จริงๆศาสตร์พรหมญาณเป็นเรื่องที่ง่าย สมัยก่อนเนี่ยถ้าเราเป็นนักศึกษาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสมัยนู้นดูดวงกันด้วยไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นเรื่องสนุกสนานไพ่พรหมญาณเป็นศาสตร์ที่สามารถดูได้ทุกวันทุกเวลาทุกสถานที่
ครับ อ๋อไม่ใช่ว่าเดี๋ยวโอ้ดูติดเกินไปไม่ดีอะไรงี้
ไม่จำเป็นเลยครับมันเป็นไพ่ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ
ครับ ครับ
มันเลยเกิดกระแสที่คนมาเรียนและนำไปใช้ประโยชน์กับการดำเนินชีวิตเพื่อเตือนสติในเรื่องของงานเงินความรักต่างๆไม่ให้ประมาท
ครับ
กับการใช้ชีวิตในช่วงนั้นๆนะครับ
ครับผมก็คือว่าผู้เรียนเนี่ยก็คือต้องมีตำราด้วยก็คือดูตามตำราเล่มนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วิธีการเรียนครับอาจารย์ครับเรียนยังไงบ้างใช้เวลานานแค่ไหน
คือข้อดีของศาสตร์พรหมญาณพยากรณ์คือผมคิดค้นเนี่ยผมจะเข้าใจว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันมีหัวใจของไพ่คืออะไร ฉะนั้นคนที่มาเรียนกับต้นตำรับหรือคนที่คิดค้นเนี่ยเขาจะได้หัวใจของไพ่แล้วก็เรื่ององค์ความรู้ที่ผมเนี่ยเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนี่ยเวลาผมพูดประโยคเนี้ย
ครับ
คุณจำแค่ประโยคนี้ไปพูดไปทำนายพยากรณ์คุณก็มีความแม่นยำเหมือนกับผม ฉะนั้นสิ่งที่เรียนจะเรียกว่าผมสอนให้เข้าใจ
ครับ
ในเรื่องของเนื้อหาการศึกษาเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆพยากรณ์ได้จริงๆมากกว่า
ครับ แต่ตอนนี้
มันจึงใช้เวลาเรียนสั้นมาก
ครับ
2 วันจบ
เนี่ยผมถึงอยากจะถามอาจารย์ว่าเพราะอาจารย์ศึกษามาตั้งนานหลายศาสตร์นะครับกว่าจะรวบรวมมาได้แล้วเอาข้อดีเนี่ยมารวมเป็นพรหมญาณพยากรณ์
ใช่ครับ ครับ ครับ
เพียงเวลาแค่2วันผู้เรียนสามารถเรียนแล้วเอาไปใช้ได้จริงเลยเหรอครับอาจารย์
คือต้องบอกว่าความเข้าใจในการเรียนนะเข้าใจแน่นอน
อืม
แต่เช่นเดียวกันเวลาที่คุณจะไปประกอบอาชีพเนี่ยคุณต้องไปฝึกฝนในการทำนาย
อืม
เพื่อเก็บ case study ต่างๆ นานามากมาย เหมือนเราเรียนภาษาอังกฤษนะคุณบิ๊กครับ
ครับ
เราพูดเรียนแทบตายแต่เราไม่พูดกับฝรั่งเลย
อ่ะจริงอา
มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรไม่ก็มีความชำนาญ
ครับ ครับ
ฉะนั้นความรู้ไม่สู้กับประสบการณ์และความชำนาญที่จะเกิดขึ้นจากการไปดูดวงเยอะๆนะครับแต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาต้องบอกว่า
ครับ
15 ปีของการสอนลูกศิษย์มาเกือบ 3-4 พันคนนะคนที่เรียนไปเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ประกอบอาชีพได้เกินครึ่ง
อ๋อ
ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ
นะครับ
feedback ที่ได้รับจากผู้ที่เรียนจบไปแล้วเป็นไงบ้างอาจารย์
15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเจอลูกศิษย์แต่ละคนที่ประสบความสำเร็จในแวดวงพรหมญาณพยากรณ์เยอะเหลือเกิน
อือฮึ
บางคนเนี่ยส่งลูกเรียนจบเมืองนอกอย่างเงี้ยนะครับซื้อบ้านซื้อรถปัจจุบันนี้มีรายได้เป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะมากจริงๆครับเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ
อืมครับอืม ครับ อืม ครับ
ข้อดีของผมคือผมจบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เวลาเรามาทำอาชีพเนี้ยเราจะรู้เลยว่าเราจะไม่สอนคนให้งมงาย เพราะ
อืม
4-5 ปีที่เรียนกฎหมายเราจะรู้ว่ามันอยู่บนหลักและเหตุและผล
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยผมจะบอกว่าอาชีพหมอดูไม่ใช่อาชีพที่งมงาย
อืม
มันมีองค์ความรู้ที่เรียกว่าศาสตร์แท้ครับมีอยู่จริง
อืม ครับ
ถ้าคุณเรียนศาสตร์แท้ที่มันสามารถถ่ายทอดประกอบอาชีพได้
อืม
อันนี้คือเรียกว่าวิชาโหราศาสตร์อย่างแท้จริง
อืม ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อคนมาเรียนแล้วเนี่ย สามารถนำไปใช้ได้จริง ๆ และประกอบอาชีพได้จริง นี่คือ 15 ปีของพรหมญาณที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ
ครับพูดตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าใครๆก็เรียนได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับไม่ยาก
ไม่มีข้อกำหนดเลยเด็กเด็กอะไรอาจารย์กำหนดไหมครับ
ล่าสุดรุ่นปัจจุบันที่สอนมาเนี่ยเด็ก7
ฮะ
ขวบมาเรียน
โอ้โฮขนาดเด็ก7 ขวบยังเรียนได้
มาเรียนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนออนไลน์
ครับ อาออนไลน์เออครับ
คุณแม่เป็นหมอดู
อืม
คุณแม่เป็นหมอดู
อืม
ลูกก็จำจากคุณแม่ที่ดู case study ต่างๆ ที่ดูทุกวันที่บ้าน
อืมอ๋อครับ
วันหนึ่งลูกอยากจะเรียนรู้อยากจะรู้ว่าทำไมแม่ดูได้
ครับ
แม่ก็ให้ลูกเนี่ยเอาไพ่ไปดูปรากฏเขาดูได้จริง
ครับ
ๆ ก็เลยส่งลูกมาเรียน
อื มอืม
ก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์
ครับนอกจากเรียนสดแล้วอาจารย์บอกว่ามีสอนออนไลน์ด้วย
ฉะนั้น ตอนนี้สอนออนไลน์ต่างประเทศครับ
ครับก็คือเขาพอทราบถึงประวัติของศาสตร์นี้เขาติดต่อเข้ามาเรียนเองเลยเหรอครับอาจารย์
กระแสที่มันเกิดขึ้นที่มันโด่งดังอยู่ตอนนี้คือไปทางเอเชียทางจีน
เออครับ
ฮ่องกง
อืม
สิงคโปร์ไต้หวัน
ครับ
นะครับเนี่ยที่บินมาเรียนนะฮะแล้วเขาก็เริ่มไปเผยแพร่ที่ต่างประเทศ
อืม ครับ
ล่าสุดผมก็มีเรื่องของการพูดคุยเรื่อง license ที่จะไปสอนต่างประเทศในฮ่องกงไต้หวันแล้วก็ที่จีน
อืม ครับ อืม
นะครับ
อาจารย์ครับพอถึงวันนี้เองเนี่ยที่ประสบความสำเร็จมาก
ครับ
อาจารย์รู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราได้คิดค้นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อมหาชนแบบนี้ครับอาจารย์
โหผมต้องบอกอย่างนี้ว่าคือการค้นพบอะไรบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องโหราศาสตร์ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นเรื่องความเชื่อ
อืม
ซึ่งคนก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องที่งมงายไม่มีเหตุและผลแต่วันหนึ่งพอเราค้นองค์ความรู้ที่มันเป็นเรื่องของหลักวิชาจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าโหราศาสตร์ที่มันไม่มีเหตุและผลเนี่ยมันคงสูญหายไปนานแล้วนะแต่ปัจจุบันต้องบอกว่าองค์ความรู้ของโหราศาสตร์ที่เป็นโหราศาสตร์แท้เนี่ยแม้แต่พระมหากษัตริย์ยังใช้กันอยู่เลย
ครับ อืม
เวลาทำพิธีสำคัญสำคัญดูฤกษ์ผานาทีการขึ้นครองราชย์การทำพิธีสำคัญสำคัญในประเทศเนี่ย
ครับ
อยู่กับโหราธิบดีคือโหรหลวงหมดเลย
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่า คนไทยยังแยกแยะไม่ออก
อืม
นะครับก็อยากจะบอกว่าของจริงมันมีอยู่ครับ
ครับ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมมากนะครับก็คือนำเกี่ยวกับเรื่องวรรณคดีประวัติศาสตร์เนี่ยทำให้คนได้เรียนรู้ไปด้วยอาจารย์ครับถือว่าเป็นรากเหง้าของเราเลยนะฮะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ สนุกครับเวลาดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณสนุก
ครับผมสุดท้ายอาจารย์อยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามชมอยู่นะครับว่าอยากจะพูดถึงศาสตร์นี้อย่างไรและถ้าเกิดเขาสนใจเรียนนะครับจะทำได้ยังไงครับอาจารย์
ครับ ครับ ผมย้ำอีกทีนึงว่าเวลาเราจะเชื่ออะไรก็ตามเนี่ยครับหนึ่งเราต้องเชื่อด้วยความเราศรัทธาแต่เราต้องเชื่อด้วยปัญญาเสมอนะครับอันนี้เป็นข้อแรกที่ต้องจดจำเลย
อืม ครับ
ที่สำคัญข้อที่2คือเมื่อเชื่อศรัทธาแล้วเชื่อด้วยปัญญาแล้วคุณต้องพิสูจน์
อืม
ว่ามันมีความถูกต้องและมีประโยชน์กับชีวิตตัวเองและมีประโยชน์กับชีวิตคนรอบข้างหรือเปล่าถ้ามั่นใจอย่างนั้นแล้วเนี่ยข้อ3มันจะตามเลยฮะมันจะก่อเกิดประโยชน์ให้กับเกิดสังคมทั่วไปเช่นเดียวกันกับคนที่อยากจะเรียนรู้เรื่องโหราศาสตร์ไทยหรือต่างประเทศก็ตามนะฮะผมก็ยังยืนยันว่าพรหมญาณพยากรณ์เป็นศาสตร์ที่ถึงแม้จะมองว่าดูใหม่นะครับแต่15ปีของการที่เผยแพร่ศาสตร์นี้ได้รับการยอมรับทั้งไทยและต่างประเทศถ้าคุณเปิดใจยอมรับแล้วก็
ครับ
ทำความเข้าใจกับศาสตร์นี้ผมเชื่อว่าคุณจะได้ประโยชน์จากเรื่องการพยากรณ์ไม่มากก็น้อยครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนฟังแล้วนะครับคงอยากจะศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์พรหมญาณพยากรณ์แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับมาแบ่งปันความรู้ในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ยินดีครับยินดีครับ ขอบคุณครับ